ถ้าอยากเรียนต่อหรือหาทุนเรียนต่อจะต้องไปที่งานไหนดี งาน Study in Japan วันที่ 7 กันยายนนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอยากเรียนต่อญี่ปุ่น ต้องงานนี้สำหรับทุกคนที่มีฝันอยากไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น มาร่วมงาน Study in Japan Fair 2025 เจอกันในกรุงเทพวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนนี้ เวลา 9:30 นถึง 17 นาฬิกาที่ Hyatt Regency Bangkok Sukhumvit ใกล้ BTS นานา ภายในงานพบกับ มหาวิทยาลัยและสถาบันชั้นนำจากญี่ปุ่นกว่า 40 แห่ง ข้อมูลเรียนต่อทุกระดับทั้งสายวิชาการและสายอาชีพ ทุนการศึกษาต่างๆ พูดคุยกับเจ้าหน้าที่และรุ่นพี่ศิษย์เก่าญี่ปุ่นตัวจริง พิเศษ ลงทะเบียนล่วงหน้า รับของที่ระลึกสุดน่ารักภายในงานไปเลย กดสแกน QR ด้านล่างหรือคลิกที่ลิงก์เพื่อสมัครก่อนใคร ใครที่กำลังหาทางไปญี่ปุ่นไม่ควรพลาดงานนี้เด็ดขาด มาค้นหาคำตอบให้อนาคตของตัวเองกันนะคะ แล้วเจอกันที่งานค่ะ